ตัวละครอย่าง Sentry เนี่ยมันไม่ได้ใช้ของเยอะอย่างที่ผมคิดนะครับหรือว่า หลายๆคนกลัวว่าเป็น Native Tier 3 แล้วมันใช้ของเยอะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ใช้ของเยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างแบบการอัพยูนิฟอร์มเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ Cosmic Cube ด้วยซ้ำนะครับ ใช้เป็นตัวของ Black Antimatter เหมือนกับตัวละคร Native Tier 2 ทั่วไปนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะใช้ของ Tier 4 ในการอัพจากเลเวล 70 ไป 80 นะครับ ซึ่งหลายคนบ่นแต่ว่า ฟังก่อนนะ มันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ มันใช้ ค่อนข้างน้อยนะครับผม ซึ่ง ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า Sentry เนี่ยมันใช้ของเท่าไหร่นะครับ ช่องของ Cynic Alex นะครับ กับอีกช่องหนึ่ง Pedro อ่ะ อีกชื่อหนึ่งเขาชื่ออะไรนะ MPKB ป่ะ ได้ทำไว้แล้วนะครับ ลองไปดูที่ 2 ช่องนั้นได้นะครับ ถ้าเกิดให้สรุปคร่าวๆเนี่ย จากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ Sentry เนี่ยใช้ของ 2 เท่าของตัวละคร Native Tier 1 ธรรมดานะครับ ตัวละคร Native Tier 1 ธรรมดาก็พวกแบบ Thor Hulk Miles หรือว่า Luna Snow นะครับผม มันไม่ถึงกับคูณ 3 นะ เพราะว่า ตัวละคร Native Tier 2 เนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้ของมากกว่าตัวละคร Native Tier 1 2 เท่า มันใช้มากกว่าประมาณแบบ 1.3 ถึง 1.5 เท่าแล้วแต่ดวงนะครับ เอาจริงๆการอัพ tier 4 มันอยู่ที่ดวงด้วยแหละ เพราะบางทีเราอาจจะได้ ตัวละครแพงในราคาที่ถูก ถ้าเกิดเราดวงดีในการอัพเกียร์นะครับผม เพราะงั้น Sentry เลยถือว่าเป็นตัวละครที่ในเรื่องของการใช้ของ tier 4อ่ะผมว่ามันแพงแต่ว่ามันไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะประสบปัญหาก็คือทอง เพราะว่า Sentry เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ทองปั้นเยอะมาก ถ้าเกิดเริ่มปั้นจาก 1 ดาวนะครับผม แต่ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้หรือว่าหลายคนที่ตัดสินใจจะปั้น Sentry เนี่ยน่าจะมีตัวละครมันเป็น tier 3เลเวล70 อยู่แล้ว เพราะว่าตัวละครมันมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็น meta มาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ และบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย Sentry ได้กลับมาทวงบัลลังก์ meta PVP คืนแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวละคร PVP มาถี่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Madeline Black Swan ใครอะ Silver Surfer Thanos แต่จากที่ลองเล่นมา Sentry เป็นตัวละครที่ผมประทับใจตั้งแต่แรกพบเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ ผมเล่นในระดับ tier 3แล้วรู้สึกว่า โอ้โห ไอเชี่ยนี่แม่งอนาคตไกลแน่นอนนะครับ มันเป็นตัวละครที่ มีของอะ่ะ แล้วรู้สึกว่า dev ทำมาดีจริงๆนะครับ รอบนี้ตายเกิดยังมีเหมือนเดิมนะครับ Passive Uniform เนี่ยมีตัวของPS Damage มาให้นะครับทำให้มันสามารถ keep up กับตัวละครที่เป็นตัวบอสได้ เพราะว่าตัวบอสส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยพวก Thanos Gorr Adam อะไรเงี้ยมันก็มี PS Damage มาให้เป็น 5%นะครับผมแล้วก็มีตัวของ Damage Reduction ก็คือลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ ถ้าเกิดรวมจาก Passive Tier 2ด้วยเนี่ยก็มีถึง 55%เลยนะครับผมแล้วก็ตัวของ Sentry เนี่ยมี Super Armor มาให้อยู่แล้ว Super Armor ก็คือป้องกัน ตัวของ guard break นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Sentry skill Counter Attack เนี่ยจาก skill 1มันย้ายมาใน skill 2นะครับ ซึ่ง skill 2บอกเลยว่ารอบนี้ทำมาดีมากๆนะครับ Sentry เนี่ยมี heal ถึง2 skill เลยนะครับ skill 2มี heal แล้ว skill 5ก็มี heal นะครับ แล้วก็ Sentry เนี่ย4 skill สำคัญของเขาเนี่ยเป็น full iframe นะครับผมเป็น full iframe หมดเลยนะ ซึ่งเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า iframe มันดีขนาดไหนสำหรับตัวละคร PVP นะครับ แล้วก็ skill 2เนี่ยเขามีตัวของ Fracture มาให้นะครับ เดี๋ยวจะทวนให้ทีหนึ่งเพราะว่าผมพูดไว้ในหลายคลิปแล้วสำหรับการรีวิวตัวละคร PVP ว่า Fracture เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดตัวละครมีมันมีประโยชน์นะครับ เพราะว่า Fracture เนี่ยจะเป็นการลดพลังโจมตีของฝั่งศัตรูสามารถ ทำให้เรายืนชนกับเขาได้นานมากขึ้น เพราะว่า เราจะตีเขาได้ไม่ใช่สิ เขาอาจจะตีเราเบาลงเพราะว่าเราลดพลังโจมตีของเขาใช่ไหมล่ะ แล้วก็ ไอ้พวกตัวของลบ debuff อะไรเงี้ยมันเป็น พื้นฐานของตัวละคร PvP อยู่แล้วนะครับ แถม skill 2ซึ่งเป็น skill ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยมีโอกาสเจาะตัวของ Super Armor Barrier Shield นะครับ แล้วก็พวกกันสถานะต่างๆ แถมมีกัน damage มาให้ 100%คือ skill กัน damage ของ Sentry เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ หลักๆเลย skill ที่เป็น skill หากินของ Sentry เนี่ยคือ skill 2ครับ skill 2เนี่ยมีกัน damage นะครับ 100%เป็นเวลา 4 วิ ซึ่งถือว่านานนะครับผม แล้วก็ skill 5 ของเขาเนี่ยมีอมตะมาให้อีก 6 วินะครับ แล้วก็ heal อีก 40% แล้วก็มี buff ตัวของ fear มาให้ด้วยนะครับ ซึ่ง buff fear เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน debuff ชนิดหนึ่งที่จะสามารถทำให้ศัตรูเหมือนแบบ เออแดกไปประมาณช่วงเวลาหนึ่งนะครับผม มันจะเห็นแบบศัตรูแบบวิ่งวนโง่ๆ ถ้าเกิดนึกภาพออกนะ แล้วก็ buff ตัวของ Sentry ในรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าทำมาดีมากๆนะครับ skill 3ก็มีการสะสมความเสียหายจาก damage ที่ เราทำต่อเขานะครับ ไม่ใช่ damage taken เนาะ อย่างหนึ่งที่ผมอาจจะรู้สึกเซ็งหน่อยสำหรับ Sentry ซึ่ง มันเป็นตัวละครที่ perfect มากๆกับผมไม่ควรจะหาเรื่องมาด่ามัน แต่ว่า คือถ้าเกิดจะให้หาข้อเสียของมันจริงๆ ก็คือ skill tier 3มันไม่ได้ปรับอะไรมากนะครับ skill tier 3นี่คือแบบมันเหมือนเดิมเลยนะครับผม อันนี้คืออย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่ามัน ถ้าเกิดอยากให้มันเก่งกว่านี้เนี่ยก็น่าจะปรับนิดนึงก็ได้แต่ว่าเอาจริงแค่นี้มันก็เก่งมากแล้วนะครับ ตัว PVP ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดเราลองมาสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดัม Gladiator ไม่ใช่ Gladiator ไม่ใช่ PVP เอาใหม่กระดัมกระดัมที่อะไรล่ะอดัมนะครับ Silver Surfer Thanos นะครับ Madelyne Jean Grey Wolverine อะไรพวกเนี้ย มันเป็นตัวละครที่มันเป็น top tier นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีตัวใดตัวหนึ่งเก่งค้ำฟ้า คือตัวละครมันสามารถชนะทางกันได้ หมดเลยนะครับ แบบบางทีตัวนี้ก็ฆ่าตัวนี้ บางทีตัวนั้นก็ฆ่าตัวนั้น แต่ว่า Silver Surfer เนี่ยดูจะเป็นตัวละครที่มัน stand out อยู่เหนือกว่าตัวละครเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่าในเลเวล70เนี่ยมันสามารถ ทำได้ดีนะครับ หรือว่า performance ของมันเนี่ยดีกว่าตัวละครอื่นๆ ที่เป็น meta PvP ตอนนี้ณเลเวล70นะครับ คือ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเทียบกันในเลเวล70 tier 3เนี่ยตัวของ Sentry ดูดีกว่าหลายๆตัวนะครับ เช่น Silver Surfer Thanos นะครับ Adam Jean Grey Madelyne แล้วก็ Wolverine ถ้าเกิดขึ้นเป็น tier 4เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งขนาดไหน เพราะว่ายังไม่ได้ลองนะครับ คือจริงๆเนี่ยผมจะรอรีวิวอีกทีหนึ่งตอน tier 4ก็ได้ เพราะว่าปกติอย่างแบบ Silver Surfer อะไรเงี้ยผมก็รีวิวทีเดียวตอน tier 4นะครับผม แต่ผมอยากทำคลิปนี้ เพราะว่าอยากจะชี้ให้เห็นแล้วก็เป็นเหมือนการ preview หรือเป็นแบบรีวิวแรกว่าตัวของ Sentry เนี่ยมันมีของนะครับ มันเก่งมากๆตั้งแต่เลเวล70 แล้ว แล้วก็อยากจะเหมือนแบ่งแยกให้ชัดเจนเลย เพราะว่าคลิปที่ผมรีวิวไปเลเวล70 นะครับ ผมจะเน้นแบบเป็นบิวหรือว่าเป็นใส่ของบ้านๆเลยนะครับ แต่พอขึ้น tier 4เมื่อไหร่นะครับ จะเป็น max build ทันทีนะครับ คือ Artifact เนี่ยต้องมีนะครับ 4 ดาวขึ้นไป เกียร์ต้องเป็นเกียร์ Brilliant นะครับ Odin Blessing ต้องเป็นแบบ 20 เม็ดนะครับผม ในกรณีเนี่ยผมจะโชว์เป็นแบบ build คือแบบ build ธรรมดามากๆนะครับ อูรูธรรมดานะครับ เกียร์เป็นเกียร์ CTP Mighty of Conquest นะผม ซึ่งเดี๋ยวระหว่างคลิปผมจะสรุปให้ว่าเกียร์ไหนมันเหมาะที่สุดนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะใส่ CTP of Conquest ไปก่อนนะครับ แล้วก็ Artifact ยังไม่มีนะครับ คือจริงๆผมสามารถไปแลก4ดาวมาได้ แต่ว่า ในคลิปเนี่ยจะให้ดูว่าไม่มี Artifact มันก็เก่งขนาดไหนแล้วนะครับผม คือเป็นบิวแบบธรรมดาธรรมดาสายฟรีเลยนะครับผม ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากตอนที่เป็น tier 3เลย เพราะว่าตัวละครนี้ผมปั้นทิ้งไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ Option Uniform เนี่ยหลังๆผมรู้สึกว่ามัน balance มาค่อนข้างดีนะครับ มีตัวของ Miss Marvel นะครับReed Richards นะครับ Beast Carnage แล้วก็อันสุดท้ายเป็นตัวของโลกินะครับ ก็ถือว่าดีกับแย่สลับกันไป แต่ว่าส่วนมากก็ถือว่าดีนะครับสำหรับตัวของ Sentry วันนี้เนี่ยจะมาโฟกัสในตัวของ PVP นะครับ เพราะว่า PVE เนี่ยพูดตามตรงมันมีตัวละครที่มันเก่งกว่า Sentry มากๆนะครับใน PVE แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มถ้าเกิดเอา Sentry มาเล่นใน PVE นะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำแล้วก็โฟกัสให้คุณเอา Sentry ของคุณเนี่ยไปลงใน PVP ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ ถ้าเกิดคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วกันนะครับผม ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เดี๋ยวไปดูgameplay กันเลยว่าใน Timeline Battle กับใน Auto Battle เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ผมเคยพูดไว้ใช่ไหมว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่ 1 ตัวละครเนี่ยจะสามารถ โซโล่หรือว่าเก็บทั้งทีมได้นะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยก็มี 2 ชีวิต 2 ชีวิต แล้วก็มีartifact อมตะอีกสมมตินะ แต่ไม่ใช่กับ Sentry นะครับ Sentry นี่คือ เก็บฝั่งนู้นได้แบบสบายๆมากถึงแม้ว่าฝั่งนู้นจะเป็น tier 4นะครับ Silver Surfer เนี่ยอาจจะดูตึงมือนิดนึงนะครับ แต่ว่าอดัมนี่คือแบบสบายๆเลยนะครับ อดัมนี่คือ Silver Surfer คือแบบ เก็บ ชิวๆเลย เอ้ยไม่ใช่ Silver Surfer ดิ Sentry นะครับ ถึง Sentry เนี่ยจะไม่มี counter attack ไม่มีสะท้อนเนี่ยแต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็ มากพอแล้วนะครับ skill 2 ของเขาเนี่ยมีแอนิเมชันที่รวดเร็วนะครับ ซึ่งมันดีนะ มันแรงแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีข้อเสียเดี๋ยวผมพูดถึงทีหลังนะครับ แล้วก็ skill 6นะครับ ไม่ใช่ skill 6ดิ skill 5 เป็น skill ที่มี iframe ที่นานมากๆ แล้วก็เป็น damage ต่อเนื่องนะครับผม ซึ่ง AI rotation นะครับผม มัน ดีมากๆ คือมันจะใช้ 2 กับ 5 เป็นหลักก่อน แล้วก็ค่อยใช้ skill อื่น มันจะไม่ค่อยใช้ skill 1ถ้าเกิดใช้ skill 1ใส่ e surfer เนี่ยโดนสะท้อนตายแน่นอน เพราะว่าไม่มี iframe นะครับ ตัวอื่นนี่คือแบบสบายๆเลยนะครับ เท่าที่เจอมา e ทานอสเนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับ Sentry เพราะว่า ตัวของทานอสเนี่ย เวลาเขาเล่นกันเขาจะใส่พวกเกียร์อึดๆใช่ไหมไม่ เหลืองหลอม Brilliant ก็ Conquest หลอม Brilliant หรือบางคนมีเกียร์ไข่ Brilliant แบบ CTP of Refinement อ่ะก็จะใส่ คือเขาเน้นอึด ซึ่ง Sentry อ่ะเป็นตัวละครที่มันสามารถยืนชนกับธานอสได้แบบ เป็นวันอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะตีเขาไม่เข้า เพราะว่า skill 2เนี่ยมัน เร็วก็จริง แต่ว่าบางทีมันไม่แรงพอที่จะสามารถชนกับธานอสที่มี buff กัน damage stack up เยอะๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเกียร์ CDP ที่ดีสุดสำหรับ Sentry เนี่ยก็คือตัวของเกียร์โลภหรือว่า CDP of Greed นะครับผมเพราะว่า เราควรแบบเน้น damage ไปเลย เพราะว่ายืนไปก็เท่านั้น ถ้าเกิดตีเขาไม่ตาย เราก็จะตีเขาตาย นะครับ ไม่ใช่สิ อะไรของกูวะถ้าเกิดเราตีเขาไม่ตายเขาก็จะตีเราตายนะ เพราะฉะนั้นก็เล่นแบบ damage จัดๆไปเลยดีกว่า นะครับ หลายคนบอกว่า Sentry เนี่ยแพ้ Surfer ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แพ้นะ แค่มันจะมีบางจังหวะที่ ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ใน iframe แล้ว skill เรา มันมี lingering damage เยอะใช่ไหมล่ะ ก็คือแบบ damage ที่มันถูกทิ้งไว้หรือว่าเป็น damage ต่อเนื่องเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ใน iframe เนี่ยมันจะโดนสะท้อน อันนี้คือเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ มันเป็นทุกตัว มันไม่ได้เป็นแค่ตัวของ Sentry นะครับ อันนี้คืออดัมเกียร์มันติดพอดี โชคดีนะมึงอะ นอกนั้นก็คือธรรมดาธรรมดานะครับ Sentry แบบเก็บสบายๆ skill 2แอนิเมชันมันเร็ว มันแรงก็จริง แต่มันก็สั้นนะครับ ถ้าเกิดมันสั้นเนี่ย แล้วเราไม่สามารถฆ่าเขาได้เนี่ย ก็อาจจะโดนสวนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยแนะนำว่าให้เล่นแบบเน้น damage แรงๆไปเลย skill 2เตะทีเดียวตายไปเลยเห็นปะเพราะว่าบางที skill 2มันเตะทีเดียวไม่ตายนะครับ มันต้องใช้ skill 6อะไรอย่างเงี้ยช่วย ผมเลยคิดว่า เกียร์โลภเนี่ยเหมาะสุดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ Sentry เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมี skill อมตะเยอะ มีการ damage เยอะนะครับ มี heal เยอะ แล้วก็มีตัวของ damage reduction เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของความอึดเนี่ย Sentry มันไม่ได้จำเป็นต้องมี buff ของ Gear Conquest มาช่วยอยู่แล้วนะครับ ผมเลยคิดว่าเน้นแรงไปเลยจะดีกว่า อีกเกียร์ CDP หนึ่งที่ผมคิดว่ามันแอบจะ comeback นะครับ ก็คือเกียร์คลามหลอม แต่ถ้าเกิดจะใส่เกียร์คลามหลอมให้ Sentry เนี่ย ผมจะบังคับเลยว่าควรจะเป็นระดับ Brilliant เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ระดับ Brilliant เนี่ยเกียร์คลามหลอมไม่ควรหาทำเพราะว่าตัวของ penetration หรือว่าตัด skill ของเกียร์คลามหลอมนะครับ Mighty กับ Brilliant เนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มันห่างกันเยอะเกินนะครับ ถ้าเกิดเป็น Brilliant เนี่ยมันจะสามารถตัด skill ได้เยอะๆ Sentry มันจะไม่ค่อยชอบตัวละครที่ skill นานๆ เพราะว่า Sentry มัน full iframe เยอะก็จริง มันมีอมตะเยอะก็จริง แต่ถ้าเกิดบางตัวมัน spam skill ที่เป็น iframe รัวๆอย่างแบบวูล์ฟเวอรีนหรือว่า skill ที่มันแบบมี damage ต่อเนื่องนานๆเนี่ย Sentry ก็จะไม่ชอบ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบยืนเป็นวันได้ขนาดนั้นนึกออกไหม แล้วถ้าเกิดเกียร์คราม penetration ทุย penetration มันเป็นแบบ 90%อะไรเงี้ย แล้วมันติดตลอดเวลานะครับ ลองนึกภาพแบบ วูล์ฟเวอรีนข่วน skill 5ใส่ Sentry เนี่ยมันนานมากใช่ไหม ถ้าเกิดมันสามารถตัด skill ได้ หรือว่ามันสามารถตัด skill 5 ของธานอสได้เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นการลด damage ที่เราจะได้รับไปเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเกียร์คลามหลอมเนี่ยผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าควรจะเป็น Brilliant เท่านั้น แล้วก็ไม่ใช่ first ไม่ใช่ first choice นะครับ ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้ผมจัดอันดับนะ อันดับ 1 คือเกียร์โลภหลอม อันดับ 2 ผมจะให้เป็นเกียร์ Conquest หลอมกับตัวของเกียร์ มันชื่ออะไรวะ เกียร์คลามหลอมอยู่อันดับ 2 คู่กัน ตัวของเกียร์ Conquest หลอมอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันอึดแต่ damage ที่ทำออกมามันไม่ได้แรงขนาดนั้น เพราะว่าตัวของ Clash เนี่ยมันให้เป็นเพิ่มโจมตีนะครับ แต่ว่าตัวของ Ambush จากเกียร์โลภเนี่ยมันให้เป็นไม่สน Damage Reduction ซึ่งมันดีกว่า มันดีกับพวก Thanos หรือว่าพวก Silver Surfer ที่มันใส่เกียร์เหลืองหลอม Brilliant หรือว่าใส่เกียร์ที่มันมีการ damage เยอะๆนะครับ แล้วก็เอาจริงๆ Sentry เนี่ยผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าตัวมันต้องมาทรงเกียร์โลภแน่นอน เพราะว่าสมัยก่อน ไม่ใช่สมัยก่อนนี่ช่วงที่ผ่านมาหรือว่าช่วงที่ Sentry ยังเป็น meta อยู่เนี่ยเขาก็เล่นเกียร์โลภเกียร์แดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่คิดว่าเกียร์แดงมันเหมาะกับ Sentry อีกแล้ว เพราะว่าอดัมเนี่ยเกียร์แดงตอนนี้มันยังเล่นลำบากเลยนะครับ แล้ว Sentry เนี่ยไม่มีตัวของ skill counter ด้วย มันจะไม่สามารถรีด damage ออกจาก one time จาก chain hit ได้เท่ากับตัวของอดัมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันจะตีพวกธานอสอึดๆไม่เข้า ผมลองเอาไปตีพวก top serve อะที่เป็นแบบพวกแบบการ์ดโหดๆเลือดเยอะๆ ใส่เป็นแบบเหลือง Brilliant Conquest Brilliant เนี่ย ลองเกียร์คลามไม่ไหว เกียร์ Conquest ไม่ไหวนะครับ Conquest Brilliant ไปลองอีก ID หนึ่งก็ไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกียร์โลภดูจะเป็น ตัวที่ผมคิดว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเรายิ่งได้เป็น Brilliant เนี่ยมันสามารถรี option ข้างล่างได้เป็น 220 ใช่ไหมซึ่งมันเพิ่มเยอะมากนะจาก 150 เป็น 220 เนี่ย มันก็จะยิ่งสามารถทำให้เราปิดชีวิตศัตรูได้ดีมากขึ้นนะครับ บวกกับ artifact ของ Sentry เนี่ยที่มันเพิ่ม damage ต่อวายไลแล้วก็ ส่วนใหญ่ใน meta เป็นวายไลเนาะ Silver Surfer แมนดารินอดัมไม่อดัมเป็นฮีโร่สิธานอสจีนอะไรเงี้ย นอกจากนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ perfect มากๆนะครับ ผมเดาไว้ว่า Sentry เนี่ยมันจะแพ้วูล์ฟเวอรีนนะครับ เพราะว่าไอตัวใหม่ๆเนี่ยแม่งแพ้วูล์ฟเวอรีนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่ากับ Sentry เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แพ้ขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่ามันมี skill กัน damage เยอะ มี heal เยอะนะครับ แล้วก็มี พลังป้องกันเยอะด้วยแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวละครในที tier 3ก็เลยอาจจะทำให้มันสามารถสู้กับวูล์ฟเวอรีนได้ ง่ายกว่า Thanos หรือ Silver Surfer นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอ Wolverine ที่ใส่เป็นแบบพวกเกียร์โลบ Brilliant อะไรเงี้ย ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ ใน Arthur Battle เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแบกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าจากที่ผมลองอัดมาเนี่ย ด้วยความที่ว่า Arthur Battle เนี่ยมันตะลุมบอลกันมั่วมากนะครับ แล้วก็ผมต้องใส่พวกตัวของ Ghost Rider Hela Madeline Strife มาด้วยเนี่ย Sentry เลยอาจจะไม่ค่อยได้โชว์ของเท่าไหร่ แต่ว่า เอาเป็นว่า Sentry เนี่ยมันเป็น meta PVP แน่นอนอยู่แล้วนะครับ คือมัน top 2 แน่นอน คือเก่งหนึ่งใน สองตัวละครที่เก่งสุดในเกมสำหรับสาย PVP แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Arthur Battle เนี่ยมันแทบจะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะ เพราะว่า Sentry เนี่ยเป็นตัวละครเลเวล70 แต่ก็อย่างที่ เห็นนะครับ ผมก็เอา footage ที่มันแพ้บ้างชนะบ้างมาให้ดู แต่ว่าส่วนใหญ่ผมเล่นแล้วมันชนะนะครับ คือเป็นตัวละครที่perfect มากๆ คือเป็นเลเวล70 ที่สามารถเอาตัวละคร tier 4 ลงได้ขนาดนั้นนะ คือ Silver Surfer กับ Thanos เนี่ย ตอนเป็นเลเวล70 หรือว่าตอนยังเป็น tier 3 อยู่มันจะมีบาง moment ที่มันแบบมัน struggle มันแบบยากลำบากต่อการที่จะล้มตัวละคร tier 4 แต่ว่าไม่ใช่กับ Silver Surfer เลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน balance ได้ดีมากๆ ทั้งตัวของ Damage Output แล้วก็ตัวของ เรื่องการเอาตัวรอดพลังป้องกันนะครับ แน่นอนแหละมันเป็นตัวละคร native tier 3นะครับตัวมันแพงแล้วก็มันเป็นตัวละครที่คนชอบเยอะมากๆ เป็นตัวละครที่ คนโหวตให้อยู่อันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตัว Epic Quest เป็นอะไรหลายๆอย่าง มันดูจะเอื้ออำนวยให้ Sentry กลายมาเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังหาตัวละคร PVP เนี่ย ข้าม Silver Surfer ข้าม Thanos ไปได้เลย แล้วมาขึ้น Sentry ก่อนเลยนะครับ บอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนผมรับประกันนะครับ Sentry เป็นตัวละครที่ ผมไม่อยากจะพูดว่าเก่งที่สุดในเกม แต่มันคือตัวละครที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดในเกมนะครับ